สมรักษ์ คำสิงห์เปิดตัวลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐทิ้งท้ายคำพูดอย่างเฉียบ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักมวยชื่อดังอย่าง สมรักษ์ คำสิงห์เจ้าของฉายาไม่ได้โม้ นักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น โดยสมรักได้แต่งงานกับสาวนีคำสิงห์ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ทั้งคู่ยังเรียนหนังสืออยู่ที่ขอนแก่น โดยทั้งคู่มีบุตรสองคนคนโตเป็นหญิงชื่อเบสและคนเล็กเป็นลูกชายชื่อโบ๊ท ล่าสุดทำเอาฮือฮาเมื่อวันที่ 27 เมษายน 65 ที่พรรคพลังประชารัฐนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลเอกธัญญาเกียรติสารกรรมการบริหารพรรคร่วมแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจำนวน 22 คนพร้อมกับเปิดตัวสมรักษ์ คำสิงห์อดีตนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 10 อย่างไรก็ตามทางด้านสมรักษ์ คำสิงห์เปิดใจตัดสินใจลงสมัครพรรคพลังประชารัฐโดยได้กล่าวว่าตนได้ผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชนทั้งกีฬาและชีวิตจริงและพร้อมที่จะร่วมอุดมการณ์กับพลังประชารัฐและคราวนี้ตนจะเป็นตัวแทนของคนชาวไทยสร้างความมั่นคงและยั่งยืนในคุณภาพชีวิตเลยลงสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้และที่ทำให้ตัดสินใจลงสมัครในนามพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากที่ผ่านมานักการเมืองมีแต่ตีกันมีแต่ความขัดแย้งถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอีกทั้งเท่าที่ลงพื้นที่กระแสของพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ดีมากคนเฒ่าคนแก่ชื่นชมที่นำความเจริญมาให้พรรคพลังประชารัฐยังขายได้แม้ในโซเชียลมีเดียจะเป็นอีกแบบแต่ในความจริงคนชื่นชอบกระแสในภาคอีสานของพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ตกก่อนปิดท้ายไว้ว่าไม่ได้โม้ผมเอาจริง